สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ ในรูปแบบของคลิปวิดีโอ วันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามของเพื่อนแฟนเพจนะคะ ที่มีการถามกันเข้ามาใน หน้า Facebook ของคลินิกกฎหมายแรงงานนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าในช่วงทดลองงานสามารถลาป่วยได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าลาป่วยเนี่ยนายจ้างจะสามารถหักเงินได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ คราวนี้กลับมาสู่คำถามค่ะ เมื่อกฎหมายไม่ได้กำหนดระยะเวลาทดลองงานไว้นะคะ ดังนั้นการเข้าไปเป็นลูกจ้างเนี่ยสิทธิตามกฎหมายจึงเกิดทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของการลาป่วยหรือการลากิจเนาะ นั่นก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการลาป่วยนะคะ แม้จะเป็นระยะเวลาทดลองงาน ก็สามารถลาป่วยได้นะคะ โดยมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง สามสิบ วันทำงานต่อปี นั่นหมายความว่าในปีหนึ่งเนี่ยสามารถลาป่วยนะคะ โดยได้ค่าจ้างอยู่ใน สามสิบ วันทำงานต่อปี แต่ถ้าเกิน สามสิบ วันเนี่ยก็ยังสามารถลาป่วยได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังนะ ป่วยบ่อยๆในช่วงทดลองงานเนี่ย ฝ้ายว่าโอกาสที่จะผ่านการทดลองงานมันก็มีน้อยนะคะ หรือว่าเข้าไปเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยเลย แต่ลาป่วยบ่อยๆเขาอาจจะเลิกจ้างก็ได้ ซึ่งการเลิกจ้างเพราะหย่อนสมรรถภาพการทำงาน ก็ไม่ใช่การเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะคะ แถมให้อีกนิดค่ะในเรื่องของสิทธิ์ลากิจนะคะ การลากิจตามกฎหมายปัจจุบันนี้ก็ได้ สาม วันต่อปีเนาะ ลักษณะก็เป็นเหมือนกันค่ะ ก็คือว่าถ้าเป็นการลากิจนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องผ่านทดลองงานก่อน ก็มีสิทธิ์เช่นกัน แต่ก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลาป่วยหรือลากิจในช่วงทดลองงานนะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ พยายามไปทำงานให้ต่อเนื่องครบถ้วนนะคะ เพราะว่า มันก็ช่วยให้การพิจารณาการผ่านทดลองงานง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ใช่ว่าหลังผ่านทดลองงานแล้วจะใช้สิทธิตามกฎหมายเต็มแม็กโดยไม่จำเป็นนะคะ ก็ดูตามความจำเป็นเหมาะสมด้วยนะคะ ก็นึกถึงใจเขาใจเราทั้งฝั่งนายจ้างที่เป็นผู้จ่ายเงินให้เราสำหรับการทำงานทุกวันเนาะ แล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ ที่จะได้รักษาโอกาสในการทำงานนั้นๆต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กับฝ้ายและทีมงานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ